หนุ่มกะลาพาเมียและครอบครัวเที่ยวญี่ปุ่น เดือนนี้มา2 รอบแล้ว ญี่ปุ่นมีอะไรดีกันนะ แอบส่องนักร้องเสียงดี หนุ่มกะลา หรือนพสินแสงสุวรรณ สุดแฮปปี้พาครอบครัวบินลัดฟ้าเที่ยวพักผ่อนที่ญี่ปุ่น แถมบอกเดือนนี้มาถึง2 ครั้งติด หนุ่มกะลาได้โพสต์ภาพโมเมนต์อบอุ่น ที่ได้พาครอบครัวมาเที่ยว พร้อมกับเขียนข้อความว่า พาแม่มาญี่ปุ่นครั้งแรก เที่ยวกันพร้อมหน้าสามพี่น้องในรอบ 20 กว่าปี เดือนนี้ญี่ปุ่นรอบที่ 2 ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมความอบอุ่นในครอบครัว ทั้งทริปที่มากับภรรยาและลูกสาว และทริปที่มากับคุณแม่ด้วย โดยรอบแรกนั้นทางด้านของนักร้องแนวซอฟต์ร็อกได้เดินทางไปพร้อมกับภรรยาและลูกสาว ขณะที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้พาครอบครัวทั้งคุณแม่และพี่น้องไปเที่ยวกันอย่างพร้อมหน้า พร้อมระบุว่านี่เป็นการมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกของมารดาอีกต่างหาก ทั้งนี้นักร้องดังเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามพบว่าในคอมเมนต์โพสต์ของหนุ่มกะลา กลับมีแฟนๆ และชาวเน็ตอีกด้านเข้ามาคอมเมนต์ สอบถามถึงเรื่องข่าวลือนักร้องเสียงนุ่มควงเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่นตามรอยลูกเมีย หลังหนุ่มกะลาถูกโยงในข่าวนี้ว่อนคลิปใน TikTok เพราะมีคนนำคลิปมาเชื่อมโยงเพียบ ทั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวก็คงต้องรอให้หนุ่มกะลาออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ